สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมานำเสนอเรื่องการไหลในท่อค่ะ
ครับกับผมนายสุภกิจศรีสมโพธิครับ
ค่ะดิฉันนางสาวในทิพย์เมืองลื่นค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวนามิชามฤษะค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์รอดศรีค่ะ
ครับกับผมนายวิรศักดิ์หนูวงศ์ครับ
ครับก็ผมนายอดินันท์ หมัดหมันครับ
สำหรับเรื่องการไหลในท่อนะครับ การไหลในท่อเนี่ยคือการขนถ่ายของเหลวหรือก๊าซนะครับผ่านท่อนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญเชิงวิศวกรรมนะครับ เช่น อากาศร้อนนะครับที่ไหลในท่อจากเครื่องทำอากาศร้อนไปยังห้องต่างๆนั่นเองเรื่องการไหลในท่อนะครับ การไหลในท่อเนี่ยคือการขนถ่ายของเหลวหรือก๊าซนะครับผ่านท่อนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญเชิงวิศวกรรมนะครับ เช่น อากาศร้อนนะครับที่ไหลในท่อจากเครื่องทำอากาศร้อนไปยังห้องต่างๆนั่นเอง หรือจะเป็นการส่งก๊าซนะครับจากแหล่งผลิตไปยังบ้านเรือนเป็นต้นนะครับ โดยการไหลแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นการไหลแบบคงตัว แม้ว่าจะเป็นช่วงทำการเปิดหรือว่าปิด ซึ่งการไหลเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาบ้างนะครับ หรือว่าปริมาตรที่ควบคุมเนี่ยการพิจารณาที่ช่วงใดช่วงหนึ่งของท่อนั่นเอง
ครับสำหรับการไหลในท่อส่วนใหญ่จะพบว่ากรณีที่ Q ไม่เท่ากับ0ในขณะที่มีการขนถ่ายของไหลผ่านท่อใดๆ มักจะมีการรับหรือคายความร้อนออกจากท่อด้วยเสมอ บางระบบเนี่ยต้องการให้ได้ความร้อนในส่วนนี้ เช่น ความร้อนที่ถ่ายเทจากน้ำร้อนในท่อไปยังห้องเพื่อให้ห้องเนี่ยมีความอบอุ่นขึ้นครับ ครับกรณี W ไม่เท่ากับ0งานที่เกี่ยวข้องกับระบบไม่จำเป็นต้องเป็น0เช่น ถ้าเราพิจารณาท่อที่มีส่วนของขดลวดไฟฟ้า พัดลม หรือส่วนของปั๊มครับ
กรณีที่การเปลี่ยนแปลงของพลังงานจลน์ ประมาณหรือเท่ากับศูนย์นะคะ ความเร็วของของไหลที่ผ่านท่อทางเข้าและทางออกจะมีความแตกต่างกันน้อยมาก ประมาณว่าการเปลี่ยนแปลงของพลังงานจลน์เนี่ยเป็นศูนย์ แต่สมมติฐานเป็นจริงแค่กรณีที่มีท่อขนาดคงตัว แต่ในบางกรณีขนาดของท่อทางเข้าและทางออกจะมีขนาดต่างกันทำให้มีอัตราการไหล ที่แตกต่างกันค่ะ ดังสมการ A1 V1 เท่ากับ A2 V2 ค่ะ
กรณีการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ คือน้ำหนักของท่อทางเข้าและทางออกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากหรือน้อยก็ได้ ขึ้นอยู่กับลักษณะการวางของท่อ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ของของไหลจึงไม่จำเป็นต้องเท่ากับ
คือแบบจำลองการไหลในท่อนะคะ โดยที่ตรงนี้เราจะปล่อยน้ำเข้าไป ในท่อทั้งสองอัน โดยที่ท่อข้างล่างจะเป็นท่อขนาดเล็ก แล้วก็ท่อข้างบนจะเป็นท่อขนาดใหญ่ โดยในท่อสองอันนี้จะมีใบพัดอยู่สองอัน เมื่อเราปล่อยน้ำเข้าไปในระดับที่เท่ากัน ท่อขนาดเล็กจะมีการหมุนของใบพัดได้เร็วกว่าท่อขนาดใหญ่ โดยที่ตามกฎที่บอกว่าถ้าพื้นที่หน้าตัดมากจะทำให้การไหลของน้ำได้ช้า และการที่พื้นที่หน้าตัดน้อยจะทำให้การไหลของน้ำได้เร็วค่ะ
สำหรับโจทย์ตัวอย่างนะครับ ท่อสำหรับอากาศความร้อน โดยใช้ขดลวดที่มีขนาด 120.68 กิโลวัตต์นะครับ อากาศไหลเข้าท่อด้วยอัตราเร็วเชิงปริมาตรเท่ากับ 2.5 เมตรกำลัง 3 ต่อวินาที และความดันภายในท่อมีค่าเท่ากับ 200 กิโลพาสคาล และอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเริ่มต้นมีค่าเท่ากับ 290 เคลวิน หากท่อมีการหุ้มด้วยฉนวน อันนี้คือฉนวนนะครับ ฉนวน จงหาอุณหภูมิขาออก เราต้องการอยากรู้ว่า T2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งก่อนอื่น อันนี้คือรูปนะครับ รูปที่เราสนใจว่าผมมีท่อแล้วก็มีอากาศไหลที่เราต้องการให้เป็นอากาศร้อนนะครับ โดยมีอัตราการไหลของอากาศเชิงปริมาตรเท่ากับ 2.5 เมตรกำลัง 3 ต่อวินาที และมีความดันภายในท่อนะครับ เท่ากับ 200 กิโลพาสคาล แน่นอนว่าเราให้ท่อนะครับต่อกับงานภายนอกซึ่งเป็นงานทางไฟฟ้านะครับ มีค่าเท่ากับ 120.68 กิโลวัตต์ ถามว่าทำไมถึงติดลบ มันก็คืองานภายนอกที่เราใส่ไปในระบบนะครับ ไม่ใช่งานที่ระบบใส่ให้เรา และอัตราการเปลี่ยนแปลง อัตราการถ่ายเทความร้อนระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อม มีค่าเท่ากับ0ทำไมถึงเท่ากับ0เพราะท่อของเรามีการห่อหุ้มด้วยฉนวน มันไม่มีการถ่ายเทความร้อนนั่นเองครับ สิ่งอื่น ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าคุณสมบัติขาเข้าก็คือเดิมเนี่ยท่อมีอุณหภูมิที่ 290 องศาเคลวิน 290 เคลวิน และความดันภายในเท่ากับเท่านี้ และอัตราการไหลของอากาศเชิงปริมาตรเท่ากับเท่านี้ และท่อห่อหุ้มด้วยฉนวนมีงานภายนอกที่กระทำที่ใส่เข้าไปก็คือ 200 120 นะครับ เราบอกว่าจากกฎเทอร์โมไดนามิกข้อที่ 1 แน่นอนว่าโจทย์ข้อนี้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ ดังนั้นเนี่ยตัวพลังงานศักย์มีค่าเท่ากับ0พลังงานจลน์ก็มีค่าเท่ากับ0ด้วยเนื่องจากมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงและมันไม่มีการถ่ายเทความร้อนระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมจึงเท่ากับ0ดังนั้น งานนะครับมีค่าเป็นลบเท่ากับอัตราการไหลเชิงมวลเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของ enthalpy ดังนั้น W ก็มีค่าเท่ากับ m คูณด้วย del H H2 ลบ H1 ซึ่ง H1 นะครับ H1 เราสามารถหา enthalpy ตอนต้นหาได้จากตารางนะครับ ตารางผอที่ 14 นะครับ ที่อุณหภูมิ 290 เคลวิน ว่าอุณหภูมิ 290 เคลวิน มีค่า enthalpy เท่ากับ 290 ดังนั้นเนี่ย ที่ T T1 เท่ากับ 290 เคลวิน จะมีค่า enthalpy เท่ากับ 290.16 นะครับ 290.16 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนั่นเอง กิโลกรัม เราบอกว่า จากความสัมพันธ์นะครับ อัตราการไหลเชิงมวลมีค่าเท่ากับอัตราการไหลเชิงปริมาตร I หารด้วยปริมาตร และจากความสัมพันธ์ที่ว่า PI VI เท่ากับ RTI เราบอกว่า VI ของเราเท่ากับ M dot หารด้วย V dot นั่นเอง ซึ่งเอาไปแทนในสมการนี้ ก็จะได้ว่า M dash P I M dot หารด้วย V I dot เท่ากับ R T I ดังนั้นเนี่ย M dot จะมีค่าเท่ากับ P I V dot I หารด้วย R T I นั่นเองนะครับ เราแทนค่าลงไปเป็น 200 P ก็คือ 200 กิโลปาสคาล V มีค่าเท่ากับ 2.5 เมตรกำลัง 3 ต่อวินาที หารด้วยค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่ของอากาศมีค่าเท่ากับ 0.287 นะครับ และอุณหภูมิเริ่มต้นมีค่าเท่ากับ 290 90 เคลวิน <coughs> หน่วยมันตัดกันนะครับ จะได้ m มีค่าเท่ากับ 6.01 กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ จากตารางที่ 14 เราบอกว่าเราหา HE จากสมการที่ 1 ได้ <coughs> นำไปแทนใน 1 จะได้ HE นะครับ ผมขอแค่สมการแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นลบ W ส่วนลบ W dot ส่วน M dot บวก HE 1 เท่ากับ HE 2 ซึ่ง HE 2 จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับลบด้วย 120.68 หารด้วย 6.01 บวก ค่า enthalpy อันที่ 1 ก็คือค่านี้เป็น 290.16 นะครับ สุดท้ายแล้วค่า H2 จะมีค่าเท่ากับ 310.24 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ เราสามารถเนื่องจากเรารู้แล้วว่าอุณหภูมิขาออกเนี่ยเราสามารถหาได้จากค่า enthalpy ที่ 2 ก็คือ enthalpy ที่ 2 นะครับ เราก็เลยเอาไปเปิดนะครับ เราเปิดจากตารางผอที่ 14 ว่าที่ 310.24 กิโลจูลต่อกิโลกรัมจะมีค่าอุณหภูมิเท่ากับเท่าไหร่ เราเลยเปิด เราจะได้ว่าที่ค่า enthalpy เท่ากับ 310.24 จะมีอุณหภูมิเท่ากับ 310 นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจะให้ T เท่ากับ 310 เคลวิน ดังนั้นเราสรุปได้ว่า ดังนั้น ที่อุณหภูมิขาออกมีค่าเท่ากับ 310 เคลวินนั่นเองนะครับสำหรับโจทย์ตัวอย่างก็มีเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆ
สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ